สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียก็กลับมาเจอกันในรอบหลายสัปดาห์ด้วยกันประเด็นในวันนี้นะครับวงการบันเทิงเอเชียก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นดราม่าของหนังในเขมรครับที่ตอนนี้นะครับได้เข้ามาฉายในประเทศไทยซึ่งเมื่อ2วันก่อนนะครับก็ได้มีการแบบเหมือนแถลงข่าวนะฮะจากสื่อต่างๆโดยสื่อก็ไปถามนะครับถึงมุมมองของฝ่ายตัดผู้กำกับนะถึงหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องแม่นุนนะครับ <laughs> แม่นุนของกัมพูชานะสื่อก็ถามเลยตรงๆเลยนะสื่อไทยของเราถามตรงๆเลยหลายสื่อด้วยบอกว่าแม่หนุนเนี่ยนะได้ก๊อปปี้แม่นาคพระโขนงของไทยหรือเปล่าตามกระแสที่มันเกิดขึ้นอยู่ก่อนหน้านี้ไหนๆเขาก็เดินทางมาถึงไทยแล้วนะเขาก็พูดคุยถึงสรรพคุณของแม่หนุนเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป็นหนังที่มีรายได้มากที่สุดในกัมพูชาเลยถ้าคุณมองดูเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันคล้ายๆกับแม่นาคนะแต่ว่าจริงๆแล้ว2ประเทศเราเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆที่คล้ายคลึงกันการที่มีวัฒนธรรมต่างๆที่คล้ายกันเนี่ยมันทำให้อาจจะมีอะไรที่เหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งตำนานคืออยากเรียนเชิญให้คนไทยเนี่ยเข้าไปดูฮะเขาบอกอย่างนั้นว่ามันจะเหมือนจริงๆหรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดถึงแรงบันดาลใจหรืออะไรนะครับแต่ว่าก็บอกว่ามีมานานมากแล้วนะเผลอๆนานกว่าแม่นาคสิเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่คนไทยแบบค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะฮะก๊อปก็ไม่บอกก๊อปอะไรเงี้ยยกพระโขนงไปประเทศเพื่อนบ้านซะแล้วคนไทยเดือดอยู่แล้วนะ <laughs> ซึ่งมันเป็นประเด็นนะเรื่องการเคลมกันอะไรของกัมพูชาเนี่ยนะครับทีนี้พอกัมพูชาได้รู้เรื่องราวนี้นะครับว่าโอ้สื่อของไทยถามแบบนี้เขาก็บอกว่าคุณถามแบบนี้ได้ไงคำถามแบบนี้ดูถูกเราชัดๆอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวไปฟังนะฮะคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาว่าคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องราวนี้นะฮะเม้นแรกบอกว่าไทยบอกว่าเราไปก๊อปหนังเขาอย่างนั้นเหรอเม้นต่อมาบอกว่าคนไทยเป็นอย่างนั้นตราบใดที่บรรพบุรุษเราดีแล้วชัดเจนแล้วเราไม่ต้องกลัวโลกรู้ทุกอย่างโดยเฉพาะฝรั่งเศสรู้มากกว่าหนังเก่าๆของเขมรเราไทยก๊อปเราอีกด้วยเม้นต่อมากล่าวว่าแต่ที่ต้องชื่นชมคือน้องสาวที่แกร่งของเราเก่งพูดชัดมากคมมากเม้นต่อมากล่าวว่าฉันจะพยายามสนับสนุนน้องสาวผลิตหนังไม่ว่าจะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ตลกโดยเฉพาะยิ่งเรื่องราวของประวัติศาสตร์เน้นวัฒนธรรมของเขมรอารยธรรมและศิลปะทุกรูปแบบละครเขมรรำอัปสราโดยเฉพาะเสื้อผ้าอาหารโจมตีตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนบ้านของเราหนังเขมรของเราไม่น้อยหน้างานนอกเขมรทำได้เก่งกว่าอีกเม้นต่อมากล่าวว่าเมื่อประเทศไทยมาที่กัมพูชาหน้าก็จะฟินๆหน่อยเมื่อกัมพูชาไปที่ประเทศไทยหน้าก็จะเครียดๆหน่อยเม้นต่อมาครับใช่ไหมเมื่อไหร่พวกเขาจะเปิดหูเปิดตาได้เม้นต่อมากล่าวว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของเจ้าของหนังเลยคนพวกนี้ดูถูกคนเขมรเม้นต่อมากล่าวว่าคุณพูดได้ดีมากเม้นต่อมาครับฟินมากกับการตอบสนองที่มั่นใจและมีความทะเยอทะยานของพี่สาวไม่ต้องห่วงเรื่องการตราหน้านั้นผู้กำกับหญิงเขมรแข็งแกร่งทำให้หนังเขมรตีแผ่ไปถึงแผ่นดินอื่นได้เม้นต่อมากล่าวว่าเรื่องนี้ยายทวดบอกไว้ว่าถ้าคิดดูแล้วเป็นระยะเวลานานเกือบ100 กว่าปีเม้นต่อมาครับเราสนับสนุนเขาแต่เชื่อเถอะว่าเขาจะไม่สนับสนุนเรา ง่ายๆ ขอให้สำเร็จเม้นต่อมาครับกล่าวว่าพวกเขาเกลียดเราไม่ต้องการสนับสนุนเราก็เหมือนคอมเมนต์ของพวกเขานั่นแหละเม้นต่อมาครับทำไมน่าเศร้าอะไรอย่างนี้ คนไทยถามอะไรแบบนี้เม้นต่อมากล่าวว่าอาจจะเป็นเพราะคนไทยไม่ได้ดูหนังเขมรมันก็เลยดูคล้ายกัน ถ้าพวกเขาดูมันจะไม่เป็นแบบนี้เม้นต่อมาครับพอเห็นแล้วฉันไม่อยากดูหนังไทยแล้วฉันมักจะซื้อเสื้อผ้าจากประเทศไทยและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวจากประเทศไทยเม้นต่อมาครับชัดเจนแล้วไหมว่าเขาดูถูกเราเม้นต่อมาครับต่อให้เรื่องราวมันจะต่างกัน ต่อให้เรื่องราวเราดีแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมรับนี่คือความคิดที่เกิดมาสอนให้ไม่ชอบกัมพูชา หนังของเขมรมีมาก่อนเม้นต่อมาครับคนไทยบางคนสุดโต่งและบางคนไม่ชอบ เราว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขามาก เราทำงานหนักเพื่อพัฒนาภาพยนตร์ของเราและหาตลาดอื่นเม้นต่อมาครับกล่าวว่าฉันไม่ได้สนับสนุนประเทศไทยจำไว้ให้ดี เสียมยังดูถูกเราอยู่เม้นต่อมากล่าวว่าคนแปลพูดไทยไม่ค่อยดีเสียงไม่เพราะเลยเม้นต่อมากล่าวว่ากำลังรอการเยี่ยมชมของคนในประเทศไทยอยู่เม้นต่อมากล่าวว่าถ้าไทยดูพวกเขาก็กล้าที่จะก๊อปปี้เม้นต่อมาครับประวัติศาสตร์ปลอมจากสยาม คุณรู้หรือไม่ว่าแม่นาคพระโขนงซื้อลิขสิทธิ์จากผีเขมรนั่นแหละครับคือความเห็นบางส่วนนะครับของแฟนหนังชาวกัมพูชา คือเขาไม่คาดคิดเหมือนกันว่าสื่อไทยจะตั้งคำถามแบบนั้นเขามองว่าคุณไม่เคยดูหนังเรา คุณไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวพวกนี้มีมานานแล้ว คุณแค่เปิดใจไปดูเท่านั้นนะครับก็เป็นโอ้โหเดือดๆเลยนะฮะของทางฝั่งเพื่อนบ้าน ท่านล่ะคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวถ้าหากมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจในเอเชียก็จะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ